อัดใส่ถุงปุ๋ย อัดใส่ถุง ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ไฟทำไมมันไม่สว่างเลยเนาะ <laughs> เอาไว้ไหนไฟมันถึงจะสว่างหน้ายายติ๋มไม่เห็นหน้าใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเด้อพี่น้องบ่ทันได้สาว สาวบ่ทันเนี่ยมันสิออกบี มึงขยะ ยามันหลายหลายพี่น้อง จกออกจากจอ <coughs> จกออกจากจอมันก็มีขยะเด้อ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเด้อพี่น้องบ่ทันได้สาว สาวบ่ทันเนี่ยมันสิออกบี เหลืออีกเยอะพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้ก่อน กลางคืนเนาะกลางคืนก็มืดแน่เด้อพี่น้อง เก็บกลางคืนเลยนี่ กลางคืนเนาะกลางคืนก็มืดแน่เด้อพี่น้อง เก็บกลางคืนเลยนี่ กลางคืนเนาะกลางคืนก็มืดแน่เด้อพี่น้อง เก็บกลางคืนเลยนี่ มึงขยะ ยามันหลายหลายพี่น้อง จกออกจากจอ <coughs> จกออกจากจอมันก็มีขยะเด้อ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเด้อพี่น้องบ่ทันได้สาว สาวบ่ทันเนี่ยมันสิออกบี เลย ยังไม่เสร็จเลยจ้ายังไม่เสร็จเลย จะปอกสวยแน่พี่น้อง มาปิดปักหลอกจ้าเก็บจากใยมัน เก็บจากใยหลอกก่อน เหลืออีกเยอะพี่น้องผลไอติมเลย ทำอะไรไอติมทำอะไร ลังไหมจ้าลังไหม ปิดลังไหม เก็บขยะลังไหมสักหน่อยนะคะเก็บขยะลังไหม เก็บขยะลังไหมสักหน่อยนะคะเก็บขยะลังไหม จะปอกสวยแน่พี่น้อง มาปิดฟักหลอกจ้า เก็บจากใยมัน เก็บจากใยหลอกก่อน ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ดึงออกจากกัน ดึงออกจากกันที่มันติดกันอยู่ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเด้อพี่น้อง บ่ทันได้สาว สาวบ่ทันเดี๋ยวมันสิออกบี้ เก็บกลางคืนนะคะ เก็บหยากไย่กลางคืน เก็บขยะรังไหมสักหน่อยนะคะ เก็บขยะรังไหม ยังไม่เสร็จเลยจ้า ยังไม่เสร็จเลย ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน อัดใส่ถุงปุ๋ย อัดใส่ถุงเลย เก็บหยากไย่รังไหม เก็บหยากไย่รังไหมก่อนจ้า โอ้ย ไฟไม่สว่างเลย ขยะรังไหมจ้า ขยะรังไหม ตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับไม้ไหมนะจ้า รังไหมจ้า ทำความสะอาดมันก่อน ทำความสะอาดมันก่อนเด้อ นี่ทำความสะอาด ไปแล้วจ้า ไฟทำไมมันไม่สว่างเลยเนาะ <laughs> เอาไว้ไหนไฟมันถึงจะสว่างหน้ายายติ๋มไม่เห็นหน้า มูลมันออกนี่มันแห้งติด จะได้สะอาดสะอาด ทำความสะอาดให้มันก่อนเด้อ แล้วก็เอาไปดึงเส้นไหมจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เลย เก็บหยากไย่รังไหม เก็บหยากไย่รังไหมก่อนจ้า โอ้ย ไฟไม่สว่างเลย ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน มึงขยะ ยามันหลายหลายพี่น้อง จกออกจากจอ <coughs> จกออกจากจอมันก็มีขยะเด้อ อย่างนี้ดึงออกจากกันเอาแยกๆมันออก เมื่อกี้ขนมมันออกดำๆ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เก็บกลางคืนนะคะ เก็บหยากไย่กลางคืน มีเหลืออีกเยอะพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน มูลมันออกนี่มันแห้งติด จะได้สะอาดสะอาด ทำความสะอาดให้มันก่อนเด้อ แล้วก็เอาไปดึงเส้นไหมจ้ะ อย่างนี้ดึงออกจากกัน เอาแยกๆมันออก เมื่อกี้ขนมมันออกดำๆเลย เก็บหยากไย่รังไหม เก็บหยากไย่รังไหมก่อนจ้า โอ้ย ไฟไม่สว่างเลย ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเด้อพี่น้อง บ่ทันได้สาว สาวบ่ทันเดี๋ยวมันสิออกบี้ อัดใส่ถุงปุ๋ย อัดใส่ถุงเลย เก็บกลางคืนนะคะ เก็บหยากไย่กลางคืน สิออกสวยแน่พี่น้อง มาปิดปักหลอกจ้า เก็บหยากไย่มัน เก็บหยากไย่หลอกก่อน อัดใส่ถุงปุ๋ย อัดใส่ถุง ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เก็บขยะรังไหมสักหน่อยนะคะ เก็บขยะรังไหม มึงขยะ ยามันหลายหลายพี่น้อง จกออกจากจอ <coughs> จกออกจากจอมันก็มีขยะเด้อ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ไฟทำไมมันไม่สว่างเลยเนาะ <laughs> เอาไว้ไหนไฟมันถึงจะสว่างหน้ายายติ๋มไม่เห็นหน้า อัดใส่ถุงปุ๋ย อัดใส่ถุง นะกองโจโก้เลย ล้างไหม อันนี้ยังไม่เสร็จ